นี่คือผลงานของการใส่แต่แฮชแท็กครับ 35 วิวกับ 17 วิว อย่าใส่แต่แฮชแท็กทำให้เปิดสร้างรายได้ YouTube ไม่ผ่านครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าทำไมอย่าใส่แต่แฮชแท็กครับผม ในแพลตฟอร์ม YouTube นะพี่น้องอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่น เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวของ TikTok เอ่ย Facebook เอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ยส่วนใหญ่เขามีให้ใส่แต่เจ้าตัวแฮชแท็กแต่ใน YouTube เขามีคำว่าแท็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคำว่าแท็กกับแฮชแท็กอันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อันดับแรกครับผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะว่าแท็กกับแฮชแท็กเนี่ยมันแตกต่างและมีอะไรที่มันอาจจะเหมือนกันบ้าง นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมแท็กเนี่ย ก็เราจะใส่ผ่านแอป YouTube Studio นะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดคลิปเสร็จแล้ว ถ้าเราทำในมือถือนะ เราจะใส่ไม่ได้ เราต้องอัปโหลดคลิปให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปใส่เจ้าตัวแท็กที่แอป YouTube Studio นะครับ ส่วนแฮชแท็กนะครับผม เราใส่ตอนที่เราอัปโหลดคลิป โดยที่เราใส่ที่ชื่อคลิป แล้วก็ใส่ที่คำอธิบายคลิป เป็นตัวแฮชแท็กได้เลย อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ต่อมาครับประเด็นที่ 2 ก็คือ เจ้าตัวแท็กนะครับผม เวลาที่เราใส่นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์คำคำหนึ่งลงไป แล้วเรากดเว้นบรรทัด มันก็จะกลายเป็นบ้องข้าวหลามแบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำใหม่นะครับผม แล้วก็กดเว้นบรรทัด มันก็เป็นบ้องข้าวหลามแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแท็กกับแฮชแท็กมีส่วนหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่า เราจะต้องใส่ คำนะครับที่มันสอดคล้องกับเนื้อหาในคลิป เช่นเนื้อหาในคลิปของเรานะเกี่ยวกับเรื่องของส้มตำเราก็จะต้องใส่เจ้าตัวทั้งแท็กแล้วก็แฮชแท็กเนี่ยเป็นคำว่าประมาณว่าส้มตำอาหารอีสานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะซึ่งตรงนี้พี่น้องหลายคนเนี่ยผมเคยเจอนะเขาใส่แบบว่า อาจจะใส่อะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมา เช่น ช่วงนั้นอาจจะมีกระแส อะไรที่ดังๆอยู่ นะครับแต่ว่าเนื้อหาในคลิปของเราเนี่ยมันไม่ตรงกับกระแสตัวนั้นแต่เราไปใส่เพื่อหวังว่า คนมีโอกาสจะมาเจอคลิปของเราแบบนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎนะเขาเรียกว่าเป็นการสแปมแท็กหรือสแปมแฮชแท็กนั่นเองนะครับผมต่อมาครับนี่มาดูกันเลยนะ นี่แหละครับจะเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนว่า แท็กกับแฮชแท็กมันแตกต่างกันนะ หน้าที่ของแท็กนะครับผมก็คือเป็นการบอก AI ใน YouTube ว่าเอ้ยนายเนี่ยช่วยเอาคลิปที่เราทำคลิปนี้เนี่ยนะครับที่ใส่เจ้าตัวแท็กคำว่าหมูเด้งเนี่ยไปให้กับคนที่เขาเนี่ยเคยดูหมูเด้งนะครับหรือว่าเคยพิมพ์ค้นหาคำว่าหมูเด้งได้ดูคลิปหน่อยสินี่คือหน้าที่ของแท็กนะ แต่แฮชแท็กกลับกันนะครับผมไม่เหมือนกัน คือแฮชแท็กเนี่ย นะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยพิมพ์ค้นหานะครับด้วยคำว่าแฮชแท็กคำว่าหมูเด้งแบบนี้เนี่ย แล้วจะมีโอกาสมาเจอคลิปของเรานะซึ่งผมถามพี่น้องเลยนะครับว่าระหว่างรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยแล้วก็รูปทางด้านขวามือตรงนี้นะ เวลาที่พี่น้องพิมพ์ค้นหาเนี่ย พี่น้องพิมพ์ค้นหาด้วยรูปไหนมากกว่ากันซ้ายมือสีแดงหรือว่าขวามือสีเขียวนะครับจากประสบการณ์ของผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมพิมพ์ค้นหาอะไรผมจะแทบไม่เคยใส่แฮชแท็กเลยนะครับผมอยากรู้อะไรผมก็พิมพ์คำนั้นลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่น้องเนี่ยนะครับผม นะไม่ได้ใส่แท็ก นะครับผมก็จะทำให้โอกาสที่คนดูเนี่ยจะมาเจอคลิปของเรามันก็ยากขึ้นนั่นเองเพราะว่าพี่น้องเนี่ยไปใส่แต่แฮชแท็กซึ่งโอกาสที่คนจะพิมพ์แฮชแท็กว่าหมูเด้งเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่ามันอาจจะน้อยมากนี่แหละครับก็คือเหตุผลหลักที่จะทำให้เรานะครับ มีโอกาสเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน เพราะว่าถ้าคนดูค้นหาคลิปเราไม่เจอ นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้ยอดวิวแล้วคนติดตามก็จะน้อย นะพอยอดวิวน้อยชั่วโมงก็จะไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงแล้วคนติดตามน้อยก็ไม่ครบ1,000 คนติดตามแบบนี้ก็จะไม่ผ่านกฎนั่นเองนะครับผม นะต่อมาครับผมต่อมาผมจะอธิบายอีกอันนี้พี่น้องน่าจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมถามพี่น้องนะ สมมติว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมเขาทำคลิปเกี่ยวกับหมูเด้งเหมือนเดิม แล้วเขาเนี่ยก็ไปใส่เจ้าตัวแท็กใน YouTube ด้วยคำว่าหมูเด้งนะ นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ทำคลิปหมูเด้งเหมือนกันแต่ไปใส่เป็นแฮชแท็กไม่ใช่แท็กนะ ใส่เป็นแฮชแท็กหมูเด้งนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยบังเอิญเนี่ยผมเนี่ยชอบเจ้าตัวหมูเด้งผมเคยดูหมูเด้งมาก่อน นะครับถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่แล้วนะครับผมเวลาที่ตัวผมเนี่ย เปิดแอป YouTube ของตัวเองขึ้นมาอันนี้คือตัวผมนะเปิดแอป YouTube ของตัวเองขึ้นมา มันก็มีความเป็นไปได้มากกว่านะครับผมที่ผมเนี่ยจะเจอคลิปของน้องผู้หญิง เพราะอะไรครับเพราะว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเขาใส่เจ้าตัวแท็กนั่นเองนะอย่าลืมนะครับพี่น้องแท็กเนี่ยเป็นการบอก AI ว่า ให้เอาคลิปนั้นนั่นแหละไปส่งให้กับคนดูที่ชอบหมูเด้งดูซึ่งผมก็ชื่นชอบดูหมูเด้งอยู่แล้วนั่นเองนะแต่น้องผู้ชายเนี่ยเขาใส่เป็นแฮชแท็กนะครับคือเป็นการรอว่าคนพิมพ์ค้นหาแฮชแท็กนี้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสมาเจอคลิปของเราเห็นไหม นี่แหละครับถ้าพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ใส่เจ้าตัวแท็กเนี่ยเรียกได้ว่าสูญเสียโอกาสไปเยอะเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผม สิ่งที่หลายคนคิดว่าเอ้ยใส่แฮชแท็กแล้วเนี่ยจะทำให้เจอคลิปของเรามันก็ใช่แต่ผมมีอะไรจะให้พี่น้องดูนะครับผมนี่ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมเนี่ยได้ทำการทดลองนะครับก็คือพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่าแฮชแท็กนะแล้วก็สร้างรายได้จาก YouTube แล้วผมก็ไปเจออยู่คลิปหนึ่งครับผมน้องผู้หญิงคนนี้นะ ผมก็คลิกเข้าไปดูปุ๊บ เชื่อไหมครับพี่น้องทั้งในชื่อคลิปของน้องผู้หญิงคนนี้แล้วก็คำอธิบายเนี่ยที่อยู่ใน ใต้คลิปของน้องผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้มีแฮชแท็กคำว่าสร้างรายได้จาก YouTube เลยแต่ทำไมระบบถึงนำคลิปนี้มาให้ผมดู เห็นไหมครับก็แสดงว่าอะไรครับผมแบบนี้ก็แสดงว่าเจ้าตัวแฮชแท็กเนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้ส่งผลอย่างเต็มที่นะที่จะทำให้ระบบเนี่ย นำคลิปไหนมาให้เราดูเพราะว่าขนาดยังไม่ได้ใส่แฮชแท็กเลยแต่ระบบก็เอาคลิปนั้นมาให้ผมดูแล้วนั่นเองเห็นไหมครับผมนะแล้วผมก็จะมีเคสอีกนะครับผมอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือนี่ครับ ซ้ายมือเนี่ยเป็นคลิปจากช่องของผมเองนะครับก็ต้องเรียนตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยไม่เคยใส่แฮชแท็กเลย ทั้งในชื่อคลิปแล้วก็ในเจ้าตัวคำอธิบายใต้วิดีโอแต่ทำไมครับผมพิมพ์ค้นหาด้วยแฮชแท็กคำว่าสร้างรายได้จาก YouTube แล้วเนี่ยมันมีคลิปผมโชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับอันนี้เป็นการพิสูจน์ว่าแฮชแท็กเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญถึงขนาดนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าถ้าคนพิมพ์แฮชแท็กสร้างรายได้จาก YouTube แล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสเจอคลิปของเราเลยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ แต่ผมก็เจอคลิปของตัวเองเห็นไหมครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมแม่อันนี้พอดีนะเมื่อคืนขอโทษทีนะพอดีหงแดงของเราเนี่ยรู้สึกหนาวมากๆเลยตอนนี้ก็เลยโชว์นิดนึง แปลกนะครับพี่น้องคือ ผมพิมพ์แฮชแท็กสร้างรายได้จาก YouTube เหมือนเดิมแต่ไปเจอคลิปของพี่แจ็คกี้ซะงั้นนั่นแหละที่พูดถึงเรื่องของหงแดงเห็นไหมครับพี่น้องนี่แหละครับผมถึงคิดว่า ความสำคัญของแฮชแท็กเนี่ยมันสู้แท็กไม่ได้เลย ซึ่งหลายๆคนส่วนใหญ่นะครับแทบจะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใส่แท็ก YouTube เลยนะซึ่งระบบอื่นๆมันไม่มีนะมีแต่ YouTube เท่านั้นแหละที่จะต้องใส่แท็กนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการใส่แท็กใส่อย่างไรเหรอเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่อง YouTube อยู่นะครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองและเป้าหมายชัดเจนคือว่าอยากจะมีรายได้จาก YouTube นะครับก็สามารถทักมาคุยกับผมได้นะครับที่ LINE ที่ชื่อว่า @sek youtube ได้เลยนะครับผมนะผมมีโปรเจกต์นี้อยู่ก็คือมีการพูดตั้งแต่เรื่องของการค้นหาตัวตนนะครับผมการวางแผนคิดคอนเทนต์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งผมมีทั้งแบบว่าคอร์สเรียนออนไลน์มีทั้งแบบอีบุ๊กให้ด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ด้วยพี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรก็ทักมาคุยได้ที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับผมเอาต่อมาครับไปดูวิธีการใส่เจ้าตัวแท็ก YouTube ดีกว่าซึ่งเราสามารถใส่ผ่านเจ้าตัวแอป YouTube Studio ตรงนี้ได้เลยนะครับนะพี่น้องไปที่แอปตัวนี้นะเสร็จแล้วด้านล่างนะครับผมให้พี่น้องเลือกคำว่าเนื้อหาก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคลิปทั้งหมดในช่องของเรา แล้วเราจะไปใส่แท็กในคลิปไหนเราก็จิ้มเลือกคลิปนั้นได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อจิ้มเลือกแล้วให้เราไปกดที่ดินสอตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างๆเลยนะจะมีคำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้เราก็กดลงไปเลยนะครับผมบึ้มพอกดเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นช่องว่างให้เราใส่แท็กซึ่งตรงนี้พี่น้องก็อย่าลืมนะพิมพ์แท็กลงไปแล้วก็จะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาของเราด้วยแล้วก็อยากให้มันเป็นบ้องข้าวหลามก็อย่าลืมนะกดเว้นบรรทัดด้วยมันก็จะกลายเป็นบ้องข้าวหลามแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะสรุปแล้วนะครับผมแท็ก YouTube สมควรใส่มากกว่าแฮชแท็กนะครับหลักการอย่าลืมสอดคล้องกับเนื้อหาแล้วก็ใส่ได้สูงสุดประมาณนะครับผมประมาณสัก15คำนะแล้วก็อัปโหลดคลิปเสร็จค่อยมาใส่นะครับนี่คือผลสรุปของการใส่แท็กก็จะทำให้เราคลิปของเรามีโอกาสที่คนเนี่ยพิมพ์ค้นหาแล้วจะมาเจอคลิปของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะส่วนแฮชแท็กนะอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะว่าพี่น้องจะยังใส่ต่อหรือจะไม่ใส่แต่อย่างไรก็แล้วแต่เลยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยใส่เลยดีกว่านั่นเองนะครับผมนะแล้วผมก็ขอฝากพี่น้องนิดนึงนะครับผมท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับอยากจะกินขนมแล้วก็อยากได้ขนมที่มีประโยชน์ด้วยนะพี่สาวผมเนี่ยขายซาลาเปาแนว plant based อยู่กินได้ตั้งแต่เจวีแกนมังสวิรัติเลยนะครับแบรนด์คุณล้วงควงตะหลิวนะ ซึ่งมีไส้เม็ดบัวไส้เห็ดไส้ถั่วลูกไก่เป็นธัญพืชล้วนๆเลย แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือพี่น้องจะสั่งกี่ลูกก็ได้ เดี๋ยวผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อด้วย CapCut ให้ฟรี มูลค่า 490 บาทเลยนะทักไปได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงได้เลย อันนี้ชื่อแม่ผมเองนะ คุณล้วงนั่นเองนะครับทักไปแล้วสั่งซื้อแล้วก็เดี๋ยวแจ้งผมได้เลย เดี๋ยวผมจะส่งอีบุ๊กให้ไปศึกษา โดยผมสอนไว้แบบละเอียดเลยนะ ในการตัดต่อด้วย CapCut นะครับผมนะแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดี หรือว่าทำช่องแล้วเนี่ยยืนงงในดงกล้วยอยู่ไม่มีรายได้สักทีเลยนะครับอยากจะได้คำแนะนำอย่างไรตรงนี้ปรึกษาผมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก youtube นั่นเองก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ นะแล้วก็สุดท้ายครับผมจงมั่นใจในตัวเอง ไม่มีอะไรเนี่ยจะทำให้เราพ่ายแพ้ได้นอกจากเราหยุดพยายามเท่านั้น ตราบใดที่เราก้าวต่อไป เราก็ใกล้เข้าเส้นชัยไปทุกเมื่อทุกขณะนั่นเองนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลย
พี่น้องดูคลิปแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะ ส่วนถ้าพี่น้องท่านไหนครับผมยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เราก็จะลุยไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน แล้วก็มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับผมลงมือเฮ็ด